วัสดีบผมได้ใชน้นาวิกาสมุดน,นะครับชื่อเล่นชื่ออาทิยอยู่ห้องสามร,ร้สบสามแก้ศูนย์วิชาวิทยาศาสตร์ของครูเซียนนะครับวันนี้แก้บทที่สองครับเรื่องพันธุกรรมข้อหนึ่งครับข้อใดกล่าวถึงพันธุกรรมได้ถูกต้องที่สุดนะครับ <c oughs> ตอบสามนะผมสิ่งที่ได้รับจากการถ่ายทอดจากบกรรพบุรุษนะครับเพราะพันธุกรรมหมายถึง สิ่งที่ถ่ายทอดจากบัมพบุรุษนะครับข้อ2นะครับผมข้อใดคือหน่วยควบคุมลักษณะทางพันุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับหนึ่งนะครับตอบหยียนนะผมเพราะยียนมีโครโมโซมเพศที่ควบคุมลักษณะนะต่างๆในการถ่ายถ่ายทอดไปสู่ลูกนะครับ สามนะครับร่างกายของมนุษย์มีออโตโซนจํานวนกี่แท่งนะครับตอบสามนะผมส,สี่สี่แท่งนะครับเพราะเซลล์ของมนุษย์มียีิบสองคู่ครับสี่ครับการศึกษาลักษณะของโครโมโซมควรศึกษามาจากส่วนประกอบใดของเซลล์นะครับตอบสองนะผมนิวเคลียสนะครับเพราะเป็นที่อยู่ของโครโมโซมครับ ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของโครโมโซมนะครับตอบสองนะผมไขมันนะครับเพราะโครโมโซมประกอบด้วยโปรตีนยีนและดีเนเนะครับข้อ6นะครับครับผมเมื่อผสมพ่อพันธุ์ที่มีลักษณะเป็นต้นสูงพันธุ์ทางทั้งคู่ ยีนที้ควบความสูงของลำต้นและแอลลีนเด่นของของแอลลีนด้วยอย่างสมบูรณ์จะได้รุ่นลูกที่เวลานะเป็นอย่างไรตอบสี่นะผมรุ่นลูกเวลานะเป็นต้น ลูกมีนะเป็นต้นสูงร้อยละเจ็ดสิบห้าและมีอย่างห่ะเป็นต้นเตี้ยร้อยละยี่สิบห้าเพราะพ่อและแม่เป็นพันธงลูกที่ได้จะมีต้นสูงเจ็ดสิบห้าเปเซนต้นเตี้ยยี่สิบห้าเซ็นตครับข้อเจ็ดนะผมรักนำต้นถั่วเตามาผสมพันธ์กับถั่วกับต้นถั่วรัน เตาดอกสีขาวพันแท้พบว่าลูรุลูกที่เกิดมามีอัตราส่วนฟีโรโมนของดอกสีม่วงดอกสีขาวคือ50ต่อ50ต้นถั่วรันเตาที่นำมาผสมควรมีฟีโรโมนแบบใดโดยสมบัติให้เมล็ดนำไปปลูกเจริญเติบโตทุกต้นตอบ3นะครับผม ดอกสีม่วงพันทางเพราะการมีลูกมีสีม่วงต่อมีต่อสีขาวห้าสิบเปอร์เซ็นตห้าสิบต่อห้าสิบมาจากดอกสีม่วงพันทางผสมกับดอกสีขาวพันแท้นะครับข้อแปดนะครับ เมื่อนำเมล็ดถั่วลันเตา310เม็ดซึ่งเกิดจากการผสมพันธุ์ของต้นถั่วลันเตาที่มีลักษณะเป็นต้นสูงพันทางทั้งสองต้นจงทำนายว่าในแปลงจะมีต้นถั่วลันเตาที่มีลักษณะเป็นต้นเตี้ยวมากี่ต้นตอบข้อหนึ่งนะครับ25ต้นเพราะการผสม,ถ,มถั่วต้นสูง นั้นทางจะได้ลูกต้นสูง75%ต้นเตี้ย25%ข้อ9นะครับผมข้อใดคือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิลนะครับตอบข้อ2นะครับผมขอโทษครับตอบข้อ1ครับได้เซลล์ใหม่จำนวน2เซลล์แต่ละเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์เดิมนะครับเพราะการ แบ่งโมโตจะได้เซลล์ใหม่2เซลล์มีจำนวนไมโทเท่ากับเซลล์เดิมนะครับข้อ10บต่อ1ิบเอ็ับข้อ10นะผมข้อใดเป็นระยะการแบ่งเซล ที่ทําให้จํานวนโครโมโซมลดลงเป็นครั้งหนึ่งของเซลล์เดิมนะครับต่อสองนะครับแอนนาเฟลเอลนะครับเพราะระยะแอนนาเฟลไอจะเหลือโครโมโซมครึ่งหนึ่งของเดิมนะครับสิบเอ็ดนะผมถ้าต้องการศึกษาลักษณะโครงสร้างของโครโมโซมคนศึกษาในระยะใดนะครับ ออบสามนะผมเมทาเฟนนะเพราะเป็นระยะที่โครโมโซมมาเรียงตรงกลางทำให้มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดนะผมสิบสองนะครับการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของยีนเกิดขึ้นในขั้นตอนกลางแบ่งเซลล์ระยะใดนะครับโฟรเซลแอลนะเพราะระยะในภาพ จะเป็นระยะที่มีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของยีนนะครับสิบสามนะผมถ้าเซลล์ปีของแมลงมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับหนึ่งคู่หลักของแบ่งเซลล์แบบเมโซจะมีโครโมโซมจำนวนกี่แท่งนะครับสามสิบสองแท่งนะคำตอบตอบข้อสามนะครับเพราะการแบ่งนะบจมีลงครึ่งหนึ่งนะครับข้อสิบสี่นะผม การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ของพืชชน,นิดหนึ่งในระยะเ e โ o เฟ a I พบว่ามีโครโมโซมจำนวน31แท่งภายหน้าการแบ่งเซลล์แบบ m y ซ o s i II จะมีโครโมโซมกี่แท่งนะครับตอบ4นะ64แท่งพเพราะระยะ t e l o p h a s 1จะมีโครโมโซมเหลือครึ่งหนึ่งจนแบ่ง โอมโซไม่ ai ai, ได้4เซลล์จึงมีโมโซม64แท่งนะครับ้านะครับข้อใดคือโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของออโตโซนะครับตอบ3นะผมกลุ่มอาคารดาวนะครับเพราะอาคารดาว เกิดจากการเปลี่ยนปกติของโครโมโซม X คู่ที่21เกินมาหนึ่งคู่นะครับเติมมา1หนึ่งแท่งนะครับพูดผิดนะขอโทษนะครับผม16นะครับคนที่มีโครโมโซมเพศ Xd จะแดงรูปร่างและแลักษณะาทางเพศเป็นอย่างไร2ต่อ2นะครับรูปร่างพิการนะรเพราะเป็นโรคกลุ่มอาการเทอร์โนโดย โครโมโซม x ขาดไปหนึ่งแท่งพบ,บในเพศหญิงนะครับสิบเจ็ดนะผมโรคตาบอดสีเกิดจากค,ควาเป็นกวอนสิใจนะครับตอบสารครับยีนบกยีนบนโครโมโซม x นะครับเพราะยีนบนโครโมโซม x ของแม่จะถ่ายทอดไปยังลูกชายนะครับ พอ18ครับข้อใได้คือประโยคของสิ่งมีชีวิตตัดแบลงพันธุกรรมในด้านทางการแพทย์นะครับการผลิตฮอร์โมนอินซูลินการผลิตน้ำนมวัวด้านเชือ้อจุลินจุลชีะคน้บการผลิตมะเขือเทศตลอการส่งน้ำการผลิตเข้าขอโทษนะครับผมอ่านผิดขอขอ,อ่านใหม่ครับ17ตอบ3นะครับ ยีนบนโครโมโซม X นะครับสิบแปดนะครับข้อใดคือะโยชน์ของสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมในด้านทางการแพทย์นะคตอบข้อหนึ่งนะผมการผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะครับเพราะเป็นฮอร์โมนที่รักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับสิบเก้านะครับผมข้อใดคือผลกระทบที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ดัดแปลงพันพธุกรรมที่มีต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดครับตอบ3นะผมทำให้ระบบนิเวศเสียความสมดุลครับเพราะทํำให้พันธุกรรมหลากหลายหลากพันธุกรรมหมดไปมีการถ่ายเทสู่สิ่งแวดล้อมครับ พยี่สิบนะผมพ่อใดเป็นคุณค่าของความหลากหลายของชีวภาพที่สําคัญต่อมนุษย์มากที่สุดนะคตอบข้อสามนะเป็นแหล่งอาหารเป็นที่อยู่อาศัยใช้ทำเครื่องนุ่มห่มและทำยารักษาโรคนะครับเพราะ ความสัมพันธ์ของมนุษย์คือปัจจัย4คืออาหารที่อาศัยเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคนะครับพูณมาครับ